เขตอุทยานไทรทอง ผาหินงาม ผาชมดาว ผาหำหด ลงไปทุ่งกระเจียว ผาหินงามด้วยนะครับ เขาไปกันแล้วครับ ไปเขารอพูดแสดงสมทบนี่แหละ ลงไปครับ ลงไปฮอดแล้วเด้อ ผาหำหด อุทยานแห่งชาติไทรทอง จังหวัดชัยภูมินะครับ เขาขึ้นอำเภอเทพสถิตนะครับ เขาไม่ใช่อำเภอไหนนะครับ เทพสถิตกับ ภักดีชุมพลอยู่ใกล้กันนะครับ สองอำเภอนี้จะติดกัน ห้ามนำอาหารลงไปทานข้างล่างนะครับ ได้เฉพาะน้ำดื่ม เพราะว่าน้ำดื่มเอาไว้กว่าคนจะเสียเหนื่อยมาก เดี๋ยวเราจะลงไปแล้วครับ สัตว์ป่าครับ สัตว์ป่า เห็นสัตว์ป่าไหมครับ เห็นสัตว์ป่าไหมครับ นี่หน้ากล้องชัดๆเลยครับ สัตว์ป่าเดินมาแล้วครับ สัตว์ป่าเดินมาแล้ว ผู้แสดงสมทบมาแล้วครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นนางเอก TikTok นะครับ ชื่อเต็มๆเหมือนนางเอก TikTok หมูกระทะ
เดี๋ยวลื่นนะ ระวังลื่นนะ ระวังลื่น เดินดีๆ
มาผานี่ต้องใส่ชุดขาวเสื้อขาวมานะครับ จะมองเห็นกันชัด ไม่ได้เดี๋ยวไม่ชัดเดี๋ยวมันจะกลมกลืนกับหมอกเนาะ ถูกว่า เสารั้วไม่ค่อยแข็งแรงละ เสาราวบันได งูหมอกลงขนาดนี้จะถ่ายกระเจียวชัดนี่ ฮะ จะถ่ายดอกกระเจียวชัดไหมเนี่ย อ๋อ มันเป็นสีแดงๆอยู่แล้ว สีชมพู ไปผู้แสดงสมทบ
ระวังลื่นนะ
ไปเก็บค่า ใช้จ่ายที่ Google เอาเด้อ Google จ่ายมาก็ได้ Google ไม่จ่ายก็ไม่ได้ ทำส่งให้ Google นะครับ